โสมจีนดียังไงคลิปนี้หมอมีคำตอบโสมจีนหรืออีกชื่อหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่าเหย่งเซียมหรือว่าโสมคนนะครับจะมีรสชาติหวานขมเล็กน้อยนะครับฤทธิ์อุ่นนะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของหนึ่งบำรุงเลือดบำรุงกำลังบำรุงสมองนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของเสริมสมรรถภาพได้ด้วยช่วยเรื่องของลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยเรื่องของการนอนหลับได้ดีมากเลยนะครับวิธีการทานโสมนะครับก็ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะครับเพียงแค่เราเอาโสมจีนเนี่ยตัวนี้เลยมาหั่นเป็นแผ่นบางๆนะครับผมก็จะแบบนี้จากนั้นเนี่ยเราหาน้ำร้อนนี่เลยแล้วก็เอาตัวของโสมจีนนะครับใส่ลงไปสัก เจ็ดถึงแปด แผ่นนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็ทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับเพื่อให้สารสำคัญที่อยู่ในโสมนะครับถูกน้ำร้อนเนี่ยดึงออกมานะครับทิ้งไว้ก่อนเนาะสักห้านาทีนะครับวิธีการทานโสมก็ไม่ได้ยากเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไม่สะดวกที่จะไปซื้อโสมที่เยาวราชหรือว่าเอามาทำเป็นชาเนี่ยก็หาผลิตภัณฑ์ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนาะเป็นตัวของโสมพัดนะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของบำรุงหัวใจบำรุงเลือดลดอาการอ่อนเพลียบำรุงกำลังได้ดีมากเลยนะครับเพียงแค่ทานวันละหนึ่งแคปซูลหลังอาหารเช้านะครับก็จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะครับผม ผ่านไปแล้วนะครับห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมชาโสมจีนนะครับว่ารสชาติจะดีเยี่ยมขนาดไหน ตัวของโสมจีนนะครับรสชาติเขาจะออกแบบขมๆฝาดๆนะครับไม่มีติดหวานเลยตัวนี้เนี่ยมีสรรพคุณที่ช่วยลดน้ำตาลด้วยนะครับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรหมอฝากติดตามด้วยนะครับ